น่ารักจัง น่ารักจัง
ไปหาเลย
นั่งกับพื้นละ
นี่กลับยังอ่ะ
ไปหา
มีอีกอันหนึ่งนะซาไอ้เฮียหรือศาสตร์นะซาเด้อซา
จ๋าจ๋าจ๋าจ้า
เออไอ้เหี้ย
ไหนอะไรอีกอะดูหน่อยดิ
มีอีก
ไหนดูดิ
เอาเข้าไปหาเนทดิ
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเออ
อันนี้
เจ็บมือหน่อยเจ็บมือ
อะไรนะผม
เออ
พี่ปอพูดว่าไงนะเมื่อกี้เข้าหาเนฟสิเข้าหาเนฟ
นี่อันนี้ก็น่ารัก เฮีย
เตี้ยเหรอ
เดี๋ยวลองกอใหม่นะ
หน้าเหมือนกูรักเลยเหรอ
มีอีกนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ
เอา
วิชเวท
วันนี้เปลี่ยนท่าเหรอเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยตกใจ
ตกใจ
ตกใจ
ไม่นั่งได้เหรอไม่ปวดไม่เจ็บขาเหรอ
หอม
ไม่เจ็บขาเหรอไว้
เออไม่จริง
ท่ายากไงเขาเรียก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว